นะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ยุ่นนะครับ จากช่องตัวลายสายหากินนะครับผม ก็ วันนี้นะครับจะพาไปยิงปลานะ เดินมาครับ ก็ระยะทางจากบ้านก็เอาเรื่องอยู่ครับ สามสี่ห้าโลอยู่ครับ ก็อาศัยเดินลัดเอาเนาะ ก็เดี๋ยวรอชมตอนถึงใหม่กันนะครับ ไป เอาครับ และตอนนี้ก็มาถึงคลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ เยอะน้อยยังไงครับ แต่ เห็นตัวอยู่ครับ โอเคครับ ไป แล้วข้างหน้า ข้างหน้าผมปลานิล
Wow.
ไซส์ฝ่ามือนะครับ ลอยจับกุ้มเป็นฝูงเลยครับผม นี่เราจะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดคัดหน่อยนะ โดนไม่โดนไม่รู้นะครับ ต้องลองนะครับ ลอยไซส์สวยๆเลยครับ เรียบร้อยครับ โดน แต้มแรกมาแล้วครับ โดนห่างนะครับ ไซส์โอเคเลยครับ เก็บกดนะครับ เมื่อวานได้แค่มานั่งมองนะ โห ไซส์คือแบบ อร่อยครับ ไซส์นี้ บอกเลย นี่ครับ ไซส์ เห็นไหมครับ โห สุดยอดครับ โอ้โห อร่อย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ จะติดฝั่งนู้นซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเลือกคัดๆหน่อยนะ อ่ะเจอเป้าหมายครับ โอ้ยไกลครับ โอ้ยแล้วมีตัวใหญ่ว่ายออกมาครับ แต่ไกลครับ แล้วยางผมยืดนะ โอ้ทุกคน ไซส์สวยๆเพียบเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ หงายท้องครับตัวนี้ ไม่ได้ดิ้นครับ ตายเลย แต้มที่สองมาครับ ตัวนี้ยิงไกลนะครับ โอ้โห จริงๆแล้วตัวนี้ผมพลาดนะครับ ผมเล็งตัวใหญ่นะ แต่ไปโดนตัวน้อยนะครับ ตัดกระดูกแกนกลางเรียบร้อยครับ นิ่ง ที่อื่นเขาปลาน็อกนะครับ บ้านผมปลาล่องครับ ปลาล่องน้ำตื้นครับบ้านผม อืม เดี๋ยวจัดไปครับ นี่ครับ ตัวนี้นะ ไซส์ครับ โอเคครับแต้มที่สองมาครับ เอาครับขึ้นยาง สัดต่อเลยนะครับไม่ลง ไม่ไม่ลงคลิปนะครับ อ่า เข้าใต้สาลายไปแล้วเมื่อกี้นี้มาลอยข้างหน้าผมเลยนะปลานิลนะฝูงกินสาหร่ายนะครับ รอครับรอรอมันลอยขึ้นมากินสาหร่ายครับ โดนไหม โดนไหม เหมือนจะโดนนะครับ หันหลังให้นะตัวนี้ไม่รู้เล็กใจนะครับแต่หลังเห็นดำดำดำๆนะลองดู โอ้โหเล็กครับผม ไม่เป็นไรครับ ยิงมาแล้วเก็บหมดนะครับ ปลาไซส์นี้ไม่ ไม่เป็นไรครับโหคนแก่แถวบ้านนี่ชอบเลย เขาทำปลาแดดนะครับ แล้วตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ ผมต้องรีบเก็บให้ได้มากที่สุดเนาะ นี่ครับไซส์สามนิ้วครับ ไซส์ปลาเกลือปลาแดดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ มีรอยข้างหน้าผมสองตัวนะครับ แต่ไม่ใหญ่นะครับ สามสี่นิ้วผมยิงหมดนะ เดินมาไกลนะครับเอาให้หมด แต่เล็กเกินไม่เอานะครับ เอาแต่สามนิ้วสี่นิ้วอะไรอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ มีปลาช่อนน้อยนอนติดพื้นอยู่หน้าเลย โดนไหมไม่รู้นะ ดูเชือกอย่างเดียวครับ โดนนะครับ โอ้โหโดนสองตัวครับ
Oh no!
ยิงหนึ่งได้สองนะครับ สุดยอด รอยฝูงแบบนี้ต้องจัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมใต้ต้นไม้แป๊บ อืม ฝากปืนครับนี่ นะครับ ติดสองนะครับ นี่ เข้าหลังตัวหนึ่งนะครับเข้ากลางตัวเลยตัวหนึ่งนะครับ วิ่งคนละทิศคนละทาง ไซส์ถือว่าโอเคครับ สายแดดครับ <laughs> คนแก่แถวบ้านชอบ ปลดทีละตัวนะครับ ตัวนี้เข้ากระดูกนะ โอเค เรียบร้อยครับ โดนครับ ลอยครับลอยขึ้นมาเป็นฝูงนะสามสี่ตัว ก็ คัดเอานะครับ เกือบไม่โดนเหมือนกันนะ นี่ครับไซส์ ไซส์สวยเลยครับ กำลังกินครับไซส์ ครับ <coughs> วันนี้ปลามันไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อวานนะครับผมเนื่องจากวันนี้น้ำในสวนปล่อยออกมาด้วยก็ อันดับแรกเลยก็น้ำค่อนข้างจะขุ่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ประตูน้ำเขาเปิดนะครับแต่เมื่อวานประตูน้ำเขาปิดเนาะ ก็ ปลา ปลาจะค่อนข้างจะแอบในสาหร่ายนะครับไม่ค่อยออกมาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเฝ้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับแล้วก็ คาดว่าเดี๋ยวถ้าน้ำมันเริ่มแห้งๆหน่อยเดี๋ยวปลาที่มัน ไซส์สวยๆที่มันอยู่ในสาหร่ายไม่ได้มันน่าจะต้องออกมานะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับแต่เมื่อวานนี้ที่เห็นคือมันออกมาลอยข้างนอกที่โล่งๆนี่คือเยอะเลยครับแล้วก็ว่ายล่องไปล่องมาไซส์โลก็มีไซส์ครึ่งโลก็เยอะนะครับเมื่อวานวันนี้ยังไม่เจอครับเจอแต่ไซส์สองตัวโลอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันเนาะ เจอแบบ สามตัวโลสามตัวโลน้อยๆอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ ไป เจอปลาช่อนนะครับไซส์สวยเลย แต่ไม่จิบครับต้องยิงครับตัวนี้ ไม่โดนอีกแล้ว เสียดายครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ กดถ่ายไม่ทันนะ กำลังนั่งเพลินๆครับลอยขึ้นมาเฉย อ้าวแล้วเหมือนโดนสองตัวนะครับ โอ้ยฟุกมากเห็นตัวเดียวนะครับ <coughs> นี่ครับ ตัวข้างล่างหัวทิ่มมาเลยครับ ตัวข้างล่างน่าจะตายเลยนะครับไอตัวที่โดนตัวที่สอง แต่ตัวแรกนี่ โดนกลางลำอ้าวอ๋อ คิดว่าหลุด อ่ะ นี่ครับ โอ้ เห็นลอยขึ้นมาตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็พูดตรงๆนี่นะครับ ฟุกนะครับยิงตัวเดียวจริงๆนะ นี่ครับเห็นไอ้ตัวตัวไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันลอยขึ้นมาตัวเดียวครับ พอยิงไปโดนซ่องครับ นี่ไซส์ครับ ยิงไปแล้วครับโดนนะครับ ชุดที่ผมบอกว่ามาลอยสามตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเล็กใหญ่ แต่ไม่ใหญ่นะครับ โอ้โหแล้วยิงทางนู้นทางนี้ลอยเป็นฝูงเลยครับ เหมือนตกใจแล้ววิ่งเอาจากสาลายมานะ แล้วไซส์ดีกว่าตัวที่ผมยิงอีก อือหือ แล้วลอยนิ่งเลยครับ นี่ผมปั้นเชือกอยู่ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ผมขออนุญาตนั่งปลดดีกว่านะ ก็ยังอยู่นะไปแล้วครับ นี่ครับไซส์เดิมครับ สามสี่นิ้วนะครับ ข้างหน้าผมเลยครับ เรียบร้อยครับไม่น่ารอด แม่ ลอยตรงไหนไม่ลอยมาลอยหน้าเสื้อ โอ้โหโดนนี่ครับ มองหาตั้งไกลมาลอยอยู่ข้างหน้านี้ สามตัว นี่นะครับไซส์ หลังจากที่ เงียบไปสักพักหนึ่งนะครับก็ออกมา ลอยไกลครับ ไม่รอดครับ ไกลก็ไม่รอดครับอุ้ยหลุด หลุดครับ ไม่รู้โดนตรงไหน โอ้ หืม สะบัดบึกเลยครับ หรือปลานิลนะ ลองดูครับ โอ้ย ข้ามหลัง ข้ามหลังครับ เป็นไปได้ ปลาลอยเป็นสิบตัวเลย ยิงข้ามหลังครับ ปลาช่อนหรือปลานิลไม่รู้นะ ลอยไกลมากเลย กลางคลองน่าจะเป็นปลาช่อนป๊อกนะครับผมเลือกที่จะไม่ยิงเนาะ เรียบร้อยครับ มาติดพื้นนะ โอ้โห ดีนะหันไปเห็นพอดีครับกำลังจะเข้าพักนะ นี่ครับ ตัวสวยนะครับ ออกมาจากสาลายนะ ออกมาจากสาลายทางขวาแล้วกำลังจะเข้าพักตบทางซ้ายนะครับ จริงๆแล้วหัวเข้าแล้วครับ กดเลย นะครับ มาติดพื้นเลยตัวนี้ โชคดีที่อยู่บนต้นไม้นะ เลยเล็งง่ายหน่อยนะครับ ถ้ายืนอยู่บนพื้นเล็งยาก มาติดพื้นแบบนี้ นี่ครับ ดูไซส์ครับ โห อ้วนตัก อ่ะครับก็ ตอนนี้ก็ห้าโมงยี่สิบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ก็หนทางกลับบ้านก็ไกลอยู่ครับ สามถึงสี่โลได้ ก็วันนี้ก็ได้ปลาก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่เนาะ ปลาลอยเมื่อวานนะ มายิงวันนี้จะเหลืออะไรแล้วครับ วันนี้ไม่มีปลาลอยแล้วนะครับ อาศัยยิงปลาที่มันว่ายติดพื้นครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างจะ ใสบ้าง ขุ่นบ้างเป็นบางจุดที่น้ำส่วนออกนะครับ ส่วนใหญ่น้ำส่วนก็จะออกจากฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งทางเราก็จะใสพอยิงได้อยู่นะครับ แต่ถ้าปลาว่ายอยู่ทางน้ำขุ่นก็ไม่ได้ยิงนะครับ นะครับไซส์ ก็ สิบกว่าตัวเนาะ น่าจะถึงสิบนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวตอนเดินกลับก็เป็นคลองอีกครับ คลอง ที่เรายิงที่ผมยิงทำคลิปประจำประจำนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินเลาะยิงกลับไปนะครับผม ก็จนถึงบ้านแล้วไม่รู้จะถึงมืดไหม น่าจะมืดนะครับ เพราะว่าเลาะยิงกลับไปด้วย ตอนข้ามาก็เห็นพม่าเขา เอ่อรื้อผักวิทน้ำกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังเหลือให้เรายิงไหม เดี๋ยว รอชมนะครับ โอเคครับ ไป โดนนะครับ ไอ้ป๊อกครับ ยิงจากที่สูงลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับที่พม่าเขาลอกผักออกนะ เพื่อที่เขาจับปลา ลากแห่กันนะครับ นี่ครับไซส์ ปอกครับปอกแดดเดียวครับโอเคครับไปรอชมต่อ โอ้โหครับระหว่างเดินกลับมานะ เจอปลาช่อนใหญ่นะครับ โอ้โหว่ายช้าๆเลยมาติดพื้นนะครับแต่ว่ายช้ามาก ยิงผิด ก็ยิงปลานิลผิดนะครับเนี่ยครับดูคลอง โอ้โหเนี่ยเขาลื้อผักนะครับ ปลาช่อนปลานิลโอ้โหใครอยู่แถวนี้นี่ต้องออกมาเลยนะครับแล้วสูบน้ำด้วยคืนนี้น้ำน่าจะแห้งนะครับ ครับเดี๋ยว ไปกันต่อนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายช็อตยิงปลาช่อนให้ดูนะครับเพราะ เดินมาปุ๊บแล้วเจอกลัวมันจะหนีนะครับเพราะน้ำมันตื้นมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจยิงเลยไม่ได้ถ่ายโอเคครับเดี๋ยวเรามารอชมกัน เนาะแล้วว่าว่าระหว่างเดินกลับจะได้อีกสักกี่ตัวนะครับโอเคครับไป เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็ต้องจบคลิปแค่นี้แล้วเนาะ ก็ สำหรับพี่ๆนานาท่านใดเนาะ ที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ออกมาทำคลิปบ่อยๆเนาะ ก็สำหรับผลงานรวมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิป นะครับโอเคครับ ไป นะครับตอนนี้ก็เดินมา ครึ่งทางแล้วครับ โอ้โห แบกทั้งปืนแบกทั้งปลานะครับ โอ้ย โอเคครับ รอเจอกันอีกทีที่บ้านเลยครับผมไป